สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับ Extraction สอง กับเกร็ดน่าสนใจและเบื้องหลังฉากแอคชั่นที่ดุเดือดและท้าทายยิ่งกว่าเดิม Extraction เป็นผลงานกำกับของแซมฮาร์เกรฟถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์แอคชั่นสุดระห่ำที่ผู้ชมหลายคนต่างก็ชื่นชม มีการออกแบบฉากแอคชั่นที่สนุกตื่นเต้นและลุ้นระทึก โดยเฉพาะฉากแอคชั่น one shot หรือการถ่ายทำที่นำช็อตต่างๆ มาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นฉากที่มีเหตุการณ์ต่อเนื่อง โดยที่มีผู้ชมไม่รู้สึกถึงการตัดต่อ และในภาคที่ สอง นี้นะครับก็มีฉากแอคชั่นที่ดุเดือดมากกว่าในภาคแรก ด้วยฉากต่อเนื่องที่ยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด นาทีเลยนะครับ จึงถือโอกาสพาผู้ชมไปร่วมสำรวจเกร็ดน่าสนใจและเบื้องหลังการสร้างสรรค์ฉากแอคชั่นของภาคที่ สอง เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะไปร่วมภารกิจเสี่ยงตายชีวิตกับคริสเฮมเวิร์ธกันอีกครั้งวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับทาง Netflix ในภาคที่ สอง นี้กับการสำรวจบาดแผลในอดีตของตัวพระเอก อย่างที่ผู้ชมหลายคนทราบกันแล้วนะครับว่าในฉากสุดท้ายของภาคแรกที่ต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยเหลือเด็กหนุ่มวัย สิบสี่ ปี ที่ถูกพ่อค้ายาจับตัวไปจนได้รับบาดเจ็บสาหัสตกจากสะพาน ซึ่งทำให้หลายๆคนต่างคิดว่าเสียชีวิตไปแล้ว ก่อนที่ตัวอย่างในภาคที่ สอง จะเปิดเผยให้เราเห็นว่ามีกลุ่มคนปริศนาได้เดินทางมาช่วยเหลือ จนทำให้เขารอดชีวิตกลับมาได้ในที่สุด สำหรับในภาคที่ สอง นี้จะดำเนินเรื่องราวหลังจากภาคแรกนานถึง เก้า เดือนนะครับ ภายหลังจากที่อาการบาดเจ็บของพระเอกนั้นดีขึ้น เขาก็ได้รับการติดต่ออีกครั้งให้ไปทำภารกิจช่วยเหลือครอบครัวที่ถูกแก๊งมาเฟียจอร์เจียจับตัวไป แต่ดูเหมือนว่าภารกิจครั้งนี้จะโหดหินกว่าเดิมนะครับ เมื่อครอบครัวนี้ถูกจับอยู่ในคุกที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา เขาจึงจำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อฝ่าวงล้อมของศัตรูเพื่อช่วยชีวิตตัวประกันให้สำเร็จไปพร้อมๆกับการหาคำตอบว่าเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของตัวเองนั้นคืออะไรกันแน่ โดยจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้กำกับและทีมสร้างตัดสินใจกลับมาสานต่อเรื่องราวในครั้งนี้ ก็ต้องย้อนกลับไปในภาคแรกนะครับที่ได้มีการจัดฉายในรอบทดสอบ ซึ่งเสียงตอบรับจากผู้ชมค่อนข้างไปในทางทิศทางบวก และมือเขียนบทจึงมองเห็นถึงความเป็นไปได้ในการสานต่อเรื่องราวของภาคที่ สอง แต่ในตอนแรกพวกเขายังไม่แน่ใจว่าเมื่อภาพยนตร์ออกฉายทั่วโลกแล้วจะได้ผลตอบรับที่ดีจากผู้ชมเช่นเดียวกันกับรอบฉายทดสอบหรือไม่ กระทั่งภาพยนตร์ได้ออกฉายในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ชมอย่างหนาแน่น จึงทำให้แซมฮาร์เกรฟนั้นมั่นใจว่าตัวเอกของเรื่องนั้นมีความน่าสนใจมากพอและสามารถสานต่อเรื่องราวไปไปได้อย่างที่พวกเขาคิดไว้จริงๆ ส่วนในภาคนี้ผู้กำกับได้เล่าถึงเป้าหมายสำคัญในการสานต่อเรื่องราวของตัวเอกว่า เราต้องการเจาะลึกลงไปในภูมิหลังของพระเอก และค้นหาว่าอะไรทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ ซึ่งในภาคแรกก็ได้บอกเป็นนัยๆว่ามีเหตุการณ์ที่ชวนสะเทือนอารมณ์โศกนาฏกรรมในครอบครัว แต่โดยรวมแล้วเขาก็ยังเป็นตัวละครที่ลึกลับ ดังนั้นเราจึงอยากจะเล่าเรื่องราวที่เจาะลึกเพื่อเผยว่าแรงผลักดันของเขานั้นคืออะไร ภาคนี้จะค่อยๆขยายเรื่องราวทั้งภายนอกและภายในจิตใจของตัวเอก คริสเฮมเวิร์ธหนึ่งในนักแสดงนำและโปรดิวเซอร์ในภาคที่ สอง ได้กล่าวถึงบทบาทของตัวเองว่า การเล่าถึงตัวละครที่ไม่แตะอดีตเลยนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ เรื่องราวส่วนใหญ่ในภาคแรกเกี่ยวกับตัวเอกและเด็กหนุ่มที่เขาเข้าไปช่วยเหลือนั้น เราแตะภูมิหลังของเขาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้นในภาคที่ สอง จึงเป็นโอกาสที่จะได้ขุดลึกลงไปและหาคำตอบว่าเพราะอะไรเขาถึงเป็นคนแบบนี้ อะไรผลักดันให้เขาทำงานนี้ และสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความเจ็บปวด และการแตกสลายของตัวละครนี้คืออะไร เราจะเจาะลึกกันมากขึ้นแล้วก็เปิดเผยที่มาที่ไป ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งแล้วก็สนุกมากเลยนะครับ นอกเหนือจากที่ผู้ชมจะได้สำรวจบาดแผลในอดีตของตัวเอกแล้ว ในภาคที่ สอง นี้ยังมาพร้อมกับฉาก one shot ที่ถูกยกระดับให้ดุเดือดมากขึ้นกว่าภาคแรก ด้วยความยาวที่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ด นาที ซึ่งคริส เฮมเวิร์ธยังคงรับหน้าที่แสดงฉากสตันท์ด้วยตนเองทั้งหมด ยกเว้นเพียงไม่กี่ฉากที่อันตรายเกินไปสำหรับนักแสดง หนึ่งในฉากแอคชั่นที่เราได้เห็นกันไปบ้างแล้วในตัวอย่าง ก็คือฉากการแหกคุกของตัวเอกที่ต้องฝ่าวงล้อมของทหารนับร้อย โดยทีมสร้างใช้เวลาในการวางแผนถ่ายทำฉากดังกล่าวนานกว่า สาม เดือนเลยล่ะครับ และตัดสินใจใช้ทีมสตันท์แมนมาร่วมฉากมากกว่าถึง สี่ร้อย คน เพื่อฉายภาพความโกลาหลและอุปสรรคมากมายที่ตัวเอกต้องฝ่าฟันออกมาให้สมจริงมากที่สุด ในขณะที่คริส เฮมเวิร์ธต้องฝึกฝนท่าทางการต่อสู้มากกว่าถึง ห้าพัน ท่าเลยล่ะครับ และเข้ารับการฝึกอบรมควบคุมเปลวเพลิงเพื่อใช้ในการแสดงฉากแอคชั่นที่แขนของเขานั้นติดไฟ หลังจากที่ระเบิดขวดปะทุขึ้นเหนือศีรษะได้อย่างปลอดภัย โดยหนึ่งในผู้กำกับฉากสตันท์ได้เล่าถึงความท้าทายในการสร้างสรรค์ฉากแอคชั่นในภาคที่ สอง นี้ไว้ว่า ให้ตายเถอะหลังจากที่ Fast and Furious ฉายมาแล้ว สิบ ภาค เราจะถ่ายทำฉากไล่ล่าด้วยรถให้แปลกใหม่ได้ยังไงนอกจากนี้ก็ยังมีภาพยนตร์มากมายจากฮ่องกงที่ต้องใช้ศิลปะป้องกันตัวหลากหลายรูปแบบ ไปจนถึงจอห์นวิกที่เพิ่งออกฉายเมื่อเร็วๆนี้ เราจะสร้างสรรค์ฉากต่อสู้ใช้อาวุธที่แปลกใหม่ที่น่าสนใจได้ยังไงดี คำตอบของพวกเราในภาคที่ สอง นี้ไม่ใช่แค่การยำทุกอย่างไว้ในฉากต่อเนื่องเพียงแค่ฉากเดียว แต่เป็นการทำออกมาให้สมจริงที่สุดและใช้กล้องบันทึกทุกอย่างไว้อีกหนึ่งฉากแอคชั่นที่ท้าทายไม่แพ้กันก็คือฉากการไล่ล่าบนรถไฟ ที่ผู้กำกับและทีมสร้างตัดสินใจนำเฮลิคอปเตอร์ลงมาจอดขณะที่รถไฟกำลังแล่นอยู่ โดยไอเดียแรกเริ่มนั้นทางทีมสร้างวางแผนให้ทีมสตันท์แมนลอยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น ก่อนที่นักบินมากประสบการณ์ผู้รับหน้าที่ขับเฮลิคอปเตอร์ที่ปรากฏในฉาก ได้เสนอไอเดียในการจอดเฮลิคอปเตอร์บนรถไฟที่กำลังวิ่งด้วยความเร็ว ห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เพื่อสร้างความแปลกใหม่ให้กับฉากแอคชั่นฉากนี้ ทีมสร้างใช้เวลาในการเตรียมตัวและฝึกซ้อมสำหรับฉากดังกล่าวประมาณ สาม สัปดาห์ โดยเริ่มต้นการฝึกซ้อมจอดเฮลิคอปเตอร์บนรถบรรทุกพ่วงคอนเทนเนอร์ที่กำลังวิ่งบนรันเวย์ด้วยความเร็ว ยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง และค่อยๆเร่งเป็นความเร็ว แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง อีกทั้งยังมีสตันท์แมนที่นั่งมากับเฮลิคอปเตอร์จำนวน ห้า คนที่จะต้องกระโดดลงมาบนรถไฟอย่างรวดเร็ว จึงทำให้น้ำหนักบนเฮลิคอปเตอร์หายไป หนึ่งพัน ปอนด์ จึงต้องวางแผนในการควบคุมเพื่อไม่ให้เฮลิคอปเตอร์นั้นเสียการทรงตัว โดยหลังจากการฝึกซ้อมมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ ทีมสร้างก็สามารถถ่ายทำฉากเฮลิคอปเตอร์ลงบนรถไฟได้สำเร็จภายใน สอง take และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นอกเหนือจากชื่อของผู้กำกับแซมฮาร์เกรฟและมือเขียนบทโจลุโซแล้ว ภาคที่สองนี้ยังมีทีมเบื้องหลังมากฝีมือที่จะมาร่วมทำภารกิจสุดระห่ำครั้งใหม่ นำโดยโจลุโซและแอนโทนีลุโซผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของภาพยนตร์ฮีโร่ระดับปรากฏการณ์อย่าง Avengers Endgame ปี สองพัน สิบเก้า มาดูแลในตำแหน่งโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับ และเกรซบาร์ดี้จาก The Gray Man รับหน้าที่เป็นผู้กำกับภาพกราฟิก และฟิโอวีจาก District เก้า และ Extraction ภาคหนึ่งกลับมารับหน้าที่ออกแบบงานสร้างอเล็กโรดริเกสจาก Children of Man ปี สองพันหก รับหน้าที่ตัดต่ออเลเบนเชอร์จากภาคหนึ่งและเฮนรี่แจ็คแมนจากกัปตันอเมริกา The Winter Soldier มารับหน้าที่ประพันธ์ดนตรีประกอบ รวมถึง สาม นักแสดงภาคแรกคริสแฮมเวิร์ดโกชิฟเตฟราฮานีและอดัมเบสซาที่จะกลับมาร่วมทำภารกิจเสี่ยงตายอีกครั้ง พร้อมด้วยทีมนักแสดงชุดใหม่ที่นำทีมโดยอิดลิสเอลบาที่เคยร่วมงานกับคริสแฮมเวิร์ดมาแล้วในเรื่องทอและอีกหลาย ๆ เรื่อง และนี่ก็เป็นเบื้องหลังของ Extraction ในภาคที่ สอง นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ